สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ
ตอนที่ 22 การมาเตือนของกุมารทอง เรื่องนี้มีอยู่ว่า เมื่อก่อนผมเลี้ยงปลาไม่สิต้องพูดว่า พ่อแม่เลี้ยงผมช่วยงาน ในทุกวันของการทำงานก็ไม่มีอะไรมาก พวกเราครอบครัวที่มีความเชื่อเรื่องใกล้ตัว การนับถือเรื่องต่างๆ และในวันที่ผมช่วยงานพ่อแม่กับการเลี้ยงดูปลา การเลี้ยงปลาของครอบครัวคือการสร้างบ่อดิน เรื่องของเรื่องก็ไม่มีอะไรมาก แม่ผมเขาได้เลี้ยงกุมารทอง กุมารทองถ้าจะให้พูด ก็เป็นเด็กที่จะเฝ้าบ้าน ก็คงคล้ายกับเจ้าที่ศาลเจ้า เอาจริงเมื่อย้อนคิดถึงในอดีตก็มาคิดกับตัวเองว่าลูกมันมีจริงหรือเปล่า แต่เรื่องนี้เหมือนจะจริง ในวันหนึ่งแม่ผมฝันว่ากุมารทองที่เลี้ยงได้มาบอกว่าบ่อปลาจะพัง แล้วแม่ผมก็มาเล่าให้พ่อ ผมก็เชื่อ ตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไร แต่แล้วมันก็พังจริงทำให้ทึ่งมาก แต่แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มาเตือนอีกเลย สรุปสงสัยพลังจะไม่พอ